ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอถวายสัตย์ปฏิญาณ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ดังต่อไปนี้
ข้อหนึ่ง
ข้าจะน้อมนำแนวทาง
ข้าจะน้อมนำแนวทาง
ตามพระบรมราโชวาท
ตามพระบรมราโชวาท
พระราชดำรัส
พระราชดำรัสที่ได้เคยพระราชทานไว้
เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว
เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว
ในการปฏิบัติงาน
ในการปฏิบัติงาน
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าจะประพฤติตน
ข้าจะประพฤติตน
เป็นพลเมืองดี
เป็นพลเมืองดี
มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
ข้อสาม
คุณประโยชน์
ของแผ่นดิน
ของแผ่นดิน
และดำเนินชีวิต
และดำเนินชีวิต
โดยยึดมั่น
โดยยึดมั่น
ในหลักธรรมคำสอน
ในหลักธรรมคำสอน
แห่งศาสนา
แห่งศาสนา
และความถูกต้องตลอดไป
และความถูกต้องตลอดไป
ข้าพุทธเจ้า นายยงยุทธวงศ์ชัย พร้อมด้วยคณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดสันกลางเหนือ
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลังเพื่อคนไทยกี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมา
พ่อ เป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อ ผิดหวัง
พ่อ เป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา
เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไป
เหนื่อยยากเพียงไหน
ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง